สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนล แกงผักปังนะคะ เอามาจากพะเยา พะเยา พะเยานะคะ ผักปังก็ไม่มีอะไรก็ใส่ตะไคร้ มะเขือเทศนะคะ พริกหนุ่ม กระดูกหมู หรือเราไม่ใส่กระดูกหมูก็ได้ ใส่หมูธรรมดา ไม่มีหมูก็ใส่ปลาร้าได้ แต่นี่มะกอกมาจากพะเยาพี่น้องจะตำน้ำพริก แล้วก็ หน่อไม้นะคะ อืมหน่อไม้อร่อยมาก เจ้หงนึ่งฟักทองอยู่นะคะ แกงผักปัง พริกนี่ก็ซื้อมาจากพะเยา อืมอืม ผักปัง เจ้หงเด็ดผักอยู่ด้วย ไม่แพงนะ นี่เป็น สารต้านมูลอิสระด้วยนะคะเนี่ย อืม แก้ ไขมันในเส้นเลือด นะคะระบายได้ เป็นยาระบายก็ได้ เพราะว่ามันลื่นมันมียางอยู่ ค่ะ แล้วก็นึ่งฟักทองเดี๋ยวจะตำน้ำพริกมะกอกเลยมีมะกอก มีมะกอกนะคะมะกอก มะกอก ใส่หมูธรรมดาก็ได้นะลูกนะ หมู อันนั้นน้ำอะไรไก่อะลูกกระดูกไก่อะ ลูกทำน้ำซุปไว้ ดำหมดเลยเจ้าอะ ดำดำตะวันจะดำแล้วเด้อดำจริงเด้อ
นอนไม่มีเล่นอยู่ดีๆเล่นไปเล่นมาแม่งตกที่ตีทับมือทับนี่นะเป็นแผลเลย
อัญญาละ
แมวยืนนั่นน่ะ
มันยังไง
จะเล่นกันอยู่ดีๆเล่นไปเล่นมามันเล่นคอย
อ๋อ เจ้าน่ารักไม่พูดถึงแมว คุยเรื่องแมว แมวเมียวแมวเมียว เดียวเดียวก็กลับ มีกระดิ่งด้วยหลังบ้าน แกงแล้วมันก็เหลือนิดเดียวเองนะคะเนี่ย